เฮ้ย เฮ้ย ใครถ่ายเลยวะ
อะไรอ่ะ
แล้วไงมีอะไรบอกพ่อ เรื่องอะไรเรื่องผู้หญิงก็เปล่า
นิดหนึ่ง
นิดหนึ่งไม่ใช่นิดหนึ่งอะเรื่องผู้หญิง
เขาชวนซินเข้าห้องน้ำอะ ถ้าเป็นพ่อทำไงอะเขาเป็นคนที่พ่อชอบอะ
ชอบไปชอบแต่ตอนนี้ว่าไอ้เรื่องราวตรงนั้นเนี่ยแล้วทำอะไรเขาหรือเปล่าอะ แต่ถ้าไปทำอะไรแล้วเนี่ยมันก็ต้องรับผิดชอบ
คนมาถ่ายคลิปไว้อะ
แล้วรู้ได้ไงว่าเขาถ่ายคลิป
ก็ได้เห็นเขาอะ
มันมีสองกรณีถ้าพ่อนี่นั่นน่ะ ผู้หญิงรู้กันกับไอ้เด็กคนนี้หรือเปล่า กับอีกกรณีหนึ่งถ้ามันไม่รู้กันไอ้นี่เกิดห้องมันปิดมีเสียงคุยกันนักเรียนคุยกันมันก็เลยย่องเข้าไปแอบถ่าย
ซินต้องทำไงต่อพ่อ
ก็เรียนหนังสือปกติไปนี่แหละ เพราะว่าถ้าไอ้เรื่องแบบนี้บางที มันเอามาเผยแพร่หรืออะไรยังไงเราก็ ค่อยแก้ไขอีกทีเพราะว่าถ้ามันเงียบก็จบไป
อายเขาอะพ่อ
เดี๋ยวให้แม่ก็จัดการเองแม่ก็ทำได้
ที่ไม่อยากให้แม่รู้อะ
แม่ไม่รู้ไม่ได้หรอกคนในครอบครัวต้องรู้หมดต้องช่วยกันหมด
ที่อายเขาพ่อ
ฮัลโหล
ขอโทษครับผู้ปกครอง นายชนะพักหรือเปล่าครับ
ครับ
คือพ่อตอนเนี้ยพอดีมันมีเด็กนักเรียนเอา คลิปที่มันอัดอะไรกันมาเนี่ย
อืม
ที่ตอนนี้มันแพร่อยู่ที่โรงเรียนมาให้ผมดู
อืมฮึ
พ่อแม่ของผู้หญิงเนี่ย เขายืนยันว่าน่าจะไม่ใช่หน้าครับเป็นน้องซี
ไอ้เรื่องหลุดแต่ผมว่าไม่ใช่หลุดหรอกมันเจตนากันทั้งนั้นแหละพวกเนี้ย
พ่อหาน้อง
ได้ได้ได้ครับ
พ่อโทรกลับหาผมด้วยนะถ้าเจอ
ได้ครับได้ครับขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ เนี่ยก็แพร่ไปแล้ว
ถอดเลย เขาไม่ไหวแล้วอะ
อืมก็ได้
อายเขาพ่อ
ลูกก็น่าจะคิดให้มันท่วนทีหน่อย สิ่งที่เราทำมาผ่านมาตั้งเยอะแยะทำเรื่องดีๆเยอะแยะ มันก็จะเสียเพราะเรื่องนี้แหละจริงๆไม่น่าจะ ไปตามใจเขาหรอกถึงจะรักจะชอบก็ไม่ต้องตามใจมากมาย พ่อแม่เขาจะเอายังไงจะ ว่ามา
ไม่อยากไปเรียนเลย
แต่มันพลาดไปแล้วก็ต้องแก้ไขไป
แล้วพ่ออายซีนว่าที่ซีนดีไม่เหมือนคนอื่นอะ
อายทำไมก็ลูกพ่อจะอายทำไม ลูกคนอื่นเนี่ยเขาแย่กว่านี้เขายังรักเราของเราแค่นี้มันพอแก้ไขได้ลูกไม่ต้องนั่นหรอก เดี๋ยวพ่อกับแม่ช่วยกันเองอะ เรื่องเรียนก็ต้องไปนะยังไงก็ต้องเรียนให้จบ ถึงอายไงก็ต้องทนเพราะว่ามันพลาดไปแล้ว
เชื่อใจซีนอยู่
พ่อก็เชื่อใจลูกแหละ สิ่งผิดอย่างนี้เล็กๆน้อยๆหรือว่ายังไงทุกอย่างมันมีทางแก้ทั้งนั้นแหละ
ขอโทษนะพ่อ รักพ่อนะ พ่อยังรักซีนอยู่วะ
พ่อก็รักทั้งคู่แหละทั้งพี่เนมด้วย เด็กวัยรุ่นเนี่ยฮะถ้าไปดูด่าไปซ้ำเติมเขานี่ก็ไปเพิ่มแรงกดดันให้เขาเปล่าๆเราต้องให้กำลังใจเขาแล้วก็ช่วยแก้ไขเขาเพราะว่า วัยรุ่นเป็นวัยที่เปราะบางความผิดพลาดของลูกๆเนี่ยถ้าเป็นผู้ปกครองควรที่จะไม่ไปซ้ำเติมลูกไปซ้ำเติมเขาเด็กก็จะฝังใจแล้วก็แบบขี้ระแวงฮะว่าสิ่งที่ผ่านมาคือความผิดของเขาไม่ควรซ้ำเติมครับก็คือให้กำลังใจเขาเนี่ยแหละแล้วพูดปลอบโยนเขาควรจะแก้ไขแบบนี้แบบนี้แบบนี้
อยากได้กำลังใจครับอยากได้ความรักจากคนที่เรารักอะครับ ซิงก็ จะทำอย่างพ่อซิงนี่แหละครับ
เชื่อใจซีนอยู่
พ่อก็เชื่อใจลูกแหละ
แล้วพ่ออายซีนว่าที่ซีนดีไม่เหมือนคนอื่น
อายทำไมก็ลูกพ่อจะอายทำไม ลูกคนอื่นเนี่ยเขาแย่กว่านี้เขายังรักเราของเราแค่นี้มันพอแก้ไขได้ พ่อจะกลับแล้ว
เอ้ยพัดลมยังไม่ได้ซ่อมเลย
ไม่ซ่อมนี่รู้เนี่ย
สวัสดีค่ะ จริง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไม่ใช่ ไม่ซ่อมพังของจริง
โอ้ ออกมาหลายคนเลย